สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนทุเรียนแปลงใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หานายทุนนะครับ แปลงใหญ่สะใจครับ นี่ครับ มีทุเรียน 3 ขนาดนะครับ โฉนดนะครับ 42 ไร่ 2 งานนะครับ นี่ครับ มีทุเรียนใหญ่ 8 ปีนี่ครับที่เห็นอยู่100 ต้นนะครับ มีทุเรียนอายุ 2 ปีนี่ครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับ350 ต้นนะครับ แล้วก็ทุเรียน ปีเศษนะครับ 150 ต้น มีบ่อน้ำ2 บ่อ นี่ถนนหน้าแปลงนะครับ มี บ่อขนาด 3 ไร่แล้วก็ 2 ไร่นะครับ เป็น 5 ไร่ แหล่งน้ำดีน้ำไม่ขาดนะครับ เอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับ ค่าใช้จ่ายในการโอนเจ้าของเป็นคนออกให้ทั้งหมดนะครับ รวมเนื้อที่ 42 ไร่ 2 งานนะครับ ติดถนนคอนกรีต ติดถนนลาดยางด้วยนะครับ ห่างจากถนน4 เลน 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หาทุนหรือหุ้นกันมาซื้อ ก็ตามสบายนะครับ แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับ แปลงใหญ่สะใจจริงๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับราคา ก็ยุติธรรมนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ราคาขนาดนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ตอนนี้ 19,900 Subscribe แล้วครับ ขอบคุณครับ